สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมลงแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 7 เมษายน 2568 ให้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ลองตามดูได้นะ เพราะว่า สูตรชุดนี้ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ สูตรมันไม่เดินมาหลายงวดแล้วนะคุณผู้ชมก็คือพูดตรงๆนะครับว่า อาทิตย์ที่แล้วตัวเลข ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ งวดนี้ เริ่มวันจันทร์ก็ลองมาลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะผ่านไม่ผ่าน ถ้าคุณผู้ชมชอบ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ผมเอาตัวเด่น เป็นที่2กับ4นะครับ ชุดเน้นจะมีอยู่3ชุด ชุดรองก็จะมีอยู่3ชุด ชุดกัน ก็มีอยู่3ชุดนะครับ จะมี44กับ45นี่แหละที่งวดที่แล้วที่มันออกไปแล้วนะครับ ส่วน3ตัว2ชุด งวดที่แล้วนั้นผมให้เด่นไปที่2กับ4ผมไปชี้ที่เลข2นะครับ ก็มาที่เลข4สูตรงวดนี้สูตรเลขเด่นยังเป็นตัวเดิมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่างวดที่แล้ว4ก็ยังมีอยู่3ตัวงวดนี้จะยังเหลือไหม สำหรับ4นะครับ ถ้าใครชอบ2ก็ว่าที่2ใครชอบ4ว่าที่4ผมเอา4แบบ งวดที่แล้วนั้นติดมา3ตัวงวดนี้น่า จะยังอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูสูตรนะครับ ผมฝากคำเตือนนิดนึง ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับFC กลุ่มหวยลาวนะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับ ก็ไปได้นะ ไปที่แอปไลน์พิมพ์ @v995 กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ในกลุ่มนี้ผมมีรัฐบาลไทยให้ด้วย งวดที่แล้วนั้นก็แตก87นะครับ ส่วนล่างนั้นก็ให้วิ่ง6นะ สำหรับลาวนะสำหรับรัฐบาลไทยครับนะในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดู สูตรมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด9ชุด เอา2 4 0 2 4จับคู่กับ4 5 6นะครับ มันจะมี0 4 0 5 0 6 2 4 2 5 2 6แล้วก็4 4 4 5 4 6มันจะเดินถ้าว่ากันในลักษณะแบบนี้ตัวนี้มันก็จะส่วนมากมันจะเข้ามาหลักหน่วยนะครับ มันจะเดินหลักหน่วยตั้งแต่งวดที่ออก84เนี่ย84นี่เข้าหลักหน่วยคู่ชุดเข้านะครับ แล้วก็26ก็เข้าที่ชุดนี้ 68 เข้าที่ล่างนะครับ 66 ก็มาที่ล่าง 06 มาที่ล่าง แล้วก็งวดที่แล้ว 44 45 ก็เข้านะ อันนี้ก็เป็นเลข 5 แต่ว่าเข้าล่างมา 4 งวดนะครับ ถ้าว่ากันเฉพาะล่างนะ เดินมา 4 งวดละ ส่วนมากผมดูแล้วมันน่าจะ มันค่อนข้างที่จะไปล่างมากกว่าบน จะมีบนอยู่แค่หลักๆอยู่ 3 งวดนะครับ ถ้ารวมทั้ง 4 5 ก็เป็น 4 งวด อันนี้ใช้หลักหมื่น 2 ครั้งนะครับ เอามาบวกกันเป็นสูตรคู่คู่คี่งวดนี้ได้เลขคู่ แล้วก็หลักพันหลักแสนหลักพันหลักสิบบวก 1 คือสูตรที่ 2 ผมเอาสูตรที่ผมใช้เป็นเลขเด่นนะงวดที่แล้วผมก็เอาสูตรนี้จับเป็นเลขเด่นนะครับ แต่ว่าผมไปชี้ที่เลข 2 ก็มาที่เลข 4งวดนี้ก็ยังเป็นที่เลข 2 2 กับ 4 นะครับ ใช้หลักแสนหลักพันหลักสิบบวก 9 ถ้าเอาตัวนี้ตัด มันก็จะตัด 05 06 ออก จะเหลือ 2 กับ 4 ที่ติดไว้นะครับ แล้วผมมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ผมทำขึ้นมาใหม่เป็นสูตร 3 ตัวนะครับ ใช้หลักพัน น่าจะเป็นสูตรงวดที่แล้วด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัย ใช้หลักพัน 4 ครั้งบวก 2 นะครับวันนี้จะเป็น 802 ถ้าเอา 802 ตัดเนี่ย มันก็จะตัด 44 45 46 ก็จะเหลือ 2 กับ 0 ที่อยู่แถวบนเท่ากับว่าที่ไม่โดนตัดเนี่ย มันจะมีอยู่ 4 ชุด 04 24 25 และ 26 ผมก็เลยเอา 04 24 กับ 26 เนี่ยมาเป็นชุดเน้นนะครับ ส่วนชุดที่โดนตัดก็มีบางตัวที่เอามาเป็นตัวรองแล้วก็เป็นตัวกัน ก็มี 25 46 แล้วก็ 06 เนี่ยที่มาเป็นตัวรอง อ่ะลุ้นกันดูคุณผู้ชมเอาแบบง่ายๆนะครับนะ เพราะว่าพลาดมาเยอะพลาดมาหลายงวดละผมก็พยายามเต็มที่นะครับนะถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ดูไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ผมลงตามสูตรของผม ก็คงไม่มีดราม่านะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมลาวพัฒนาพรุ่งนี้วันจันทร์ สองทุ่มครึ่ง เรามาลุ้นกันนะครับ